วันนี้เนี่ยผมเพิ่งจะซื้อรถมาใหม่เดี๋ยวเรามาดูสิว่าพี่เมย์เนี่ยจะชอบรถของผมหรือเปล่าพี่เมย์
ว่าไงจ๊ะสุดหล่อ
อูซื้อรถมาใหม่อ่ะมาดูหน่อยดิ
ฮะไม่ได้เหรอ
ทุกคนก็สงสัยนะครับว่านี่คือรถใหม่ของพี่อู๋ที่ไม่เคยรีวิวหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ครับทุกคนรถที่ผมจะรีวิวก็คือคันนี้
โอ้โห
เร็วเข้า รถจะออกแล้วเจ๊ เจ๊ย่า เดี๋ยววันนี้จะพาพี่เมย์ไปด้วยสองคนใช้ชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบนรถลังกระดาษโอเคไหม
เออ
วัสดุของเรานะครับอันนี้คือด้านหลังนะฮะเราจะเห็นเป็นลังหมดเลยแต่เรามาดูที่บริเวณรอบข้างก่อนนี่
สดใสมากอ่ะ
สดใสกับเข้ากับสีหัวของผมไหมครับทุกคน
เข้ากันเลย
ใช่คือเราไม่มีลังกระดาษที่มันใหญ่นะครับเราใช้ลังกระดาษที่เหลือนะครับผมมองแล้วมันปิ๊งไอเดียขึ้นมาแล้วก็เลยเอามาปะแบบนี้เลยนะครับทุกคนเอารถตรงมาอเมตรงไปด้านหน้าเลย
อะไรอ่ะ
นี่คนขับรถของเราอันนี้
เฮ้ย
นี่คือที่คนที่ผมเพิ่งรับมาชื่อเฮียปื๊ด สวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีปื๊ดเฮียปื๊ดเราจะรับหน้าที่ในการดูแลบ้านลังกระดาษของเราในวันนี้นะครับขอดีๆนะเฮียปื๊ดนะด้านข้างนี้ตกแต่งด้วยสีส้มนะครับทุกคนแล้วก็ด้านหน้าสุดเลย
โห
โอ
นี่ผมไปสั่งทำจากเลเก้กาลา
้ เลิศ
ก็คือเขียวเหลืองแดงนะครับแล้วก็มีป้ายทะเบียน hiend ตามด้วยเลขหนึ่งนะครับ
โอ้โหเลขสวยประมูลมาปะเนี่ย
ใช่
ใช่
ความสามารถของรถคันนี้ผมบอกทุกคนก่อนว่า มันจะดึงดูดตำรวจให้มาจับเราไปกันเลย ไปแล้วเจ้า เอาล่ะและนี่คือการเดินทางของพวกเราผมกับพี่เมย์จะใช้ชีวิตกันในรถรังกระดาษ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยจุดแรกที่เราจะไปแวะกันก็คือหาอาหารเช้ากินขับช้าๆระวังมันพังนะโอ้โหดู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  เปิดเปิด เปิดเปิด ขับขับช้าๆเลยนะเข้าใจไหมเพราะว่าด้านหลังมันโคลงเคงมันจะพังมากเลยว่ะ และจุดแรกที่เราจะไปกันก็คือเดี๋ยวเราจะไปหาข้าวเช้ากินก่อนเดี๋ยวแวะไดทูหาซื้อไก่ทอดกินหน่อยนะ มาดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่า ด้านหลังของเราจะเป็นประมาณนี้นะครับที่ผมมองไป โอ้ยพื้นมันก็ขับช้าเลยจริงว่ะแต่มันโคลงเคงจริงนะใช่ไหม
ใช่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 
ดูดิขนาดขับช้าเนี่ย
แต่ว่าเราเรามีเสายึดนะข้างๆอ่ะ
อุ้ยมันช่วยจริงเหรอ
ช่วยไม่ได้
ไอ้ที่มันช่วยจริงๆเนี่ยคือไอ้ตรงนี้เนี่ยที่ผมทำขึ้นมานะครับเนี่ยทุกคน
เสา อู้
เห็นไหม เนี่ยพวกนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อรับน้ำหนักหลังคาของเรานะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันไม่ค่อยที่จะแข็งแรงเลยเพราะฉะนั้นเราต้องไปช้าพอสมควรเลยนะพื้นที่ที่เรานั่งอยู่ตอนนี้ก็คือพื้นที่ที่เราจะใช้ชีวิตกันพี่เมย์จะนอนฝั่งนี้ของระวังตรงนี้ได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าระหว่างเสาและผมจะนอนฝั่งนี้โอเคไหม
อ่า ได้เลยอุ้ยแต่ว่านอนอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ใช่ ไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่ได้เลย ของเราจะวางตรงนี้ได้พวกอาหารอะไรต่างๆนะครับแล้วก็สัมภาระเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปแวะซื้อของกินในเมืองลังกระดาษด้วย
โอ้โห
ว้าว
ขนาดนี้นะ
มีเมืองลังกระดาษด้วยนะครับทุกคนโอเคตรงนี้เนี่ยกันฝนไม่ได้แน่นอนเพราะว่ามันเป็นกระดาษนะครับทุกคนแต่ว่าก็กันได้อยู่นิดนึงผมเผื่อฝนตกมาเพราะว่าผมยัดฟิวเจอร์บอร์ดไว้ด้านในเป็นยังไงครับมีแผนสำรองด้วยแต่ที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ยเราไม่ร้อนนะครับมันกันแดดได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้ยดีจังเลยเพราะว่าทางนี้โล่งๆมากเลย
โอเค Let's go
ชอบ
<laughs> ตอนนี้ผมรู้สึก panic มากเลยครับทุกคนเพราะว่าเราออกถนนใหญ่แล้วนะแล้วคือมันมันดึบดับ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 มากเลยอ่ะแล้วพี่เมย์แบบดังมากนะรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาถ่ายเต็มไปหมดเลยนะครับ
ใช่เลย
แต่มีความแปลกใช่เลยเหรอ
ใช่
<laughs> ดูด้านหน้า โอ้โห เอาล่ะพี่เมย์จับให้ดีเรากำลังจะลงอุโมงค์กันแล้วนะครับทุกคนเข้าหันทับก่อน <laughs> อุโมงค์ของใคร
ชอบอ่ะมันมันเพลินมากเลย
ใช่ต้องเอา balance ฐานทัพดีๆด้วยน้ำหนักตอนนี้เนี่ยเราต้องรับตรงนี้ไว้เออผมเอาไปรับตรงนี้ไว้เยอะดีกว่าขยับเสานะครับเพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างหนักเฮ้ยเข้ามาแล้ว ว้าว ว้าวอยู่ในอุโมงค์ baby Let's go let's go let's go
นายท่านเราจะถึงร้านแล้วนะครับ
เฮ้ย ไอ้ปื้มบอกว่าจะถึงร้านแล้ว
โอ้มีของกินใช่ไหม
ถึงแล้วเหรอ อู้นี่ไง โอเค เอาอะไรอ่ะกินเยอะไหม
กินเยอะเลย
เอาเยอะเลยเหรอเอาข้าวยำไก่แซ่บสองครับเป๊ปซี่ด้วยหนึ่งครับเอาเดอะบ็อกหนึ่งสี่เก้าครับเอาไก่ไม่มีกระดูกสองชุดครับแล้วก็ไก่วิงแซ่บสามชิ้นเอาแค่นี้แหละครับ
ค่ะขออนุญาตทวนรายการนะคะ เดี๋ยวลูกค้าเลือกรถชำระเงินที่หน้าต่างบานแรกนะคะ
โอ้จัดเต็มมากเลย
เฮ้ย ไม่จัดเต็มนะไม่เยอะเท่าไหร่จ๊ะเอ๋ ขอบคุณครับ
หิวแล้ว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 
หิวแล้ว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 ได้แล้ว ขอบคุณครับ เยอะไปหมดเลยครับทุกคนวันนี้เสบียงของเราอันนี้จะของไอ้ปื๊ดผมสั่งมาให้นะครับก็จะเป็นข้าวไก่แซ่บของเฮียปื๊ดเราแล้วก็โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่กินเฮียปื๊ดไปริมบึงสีฐานไปแบบริมน้ำสวยๆกินข้าวกัน
หนูขอลูกหนึ่งได้ไหม คนขายทำไมหล่อจังเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ เขาบอกอูหล่อมากเลย
ใช่
เหรอ โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับนี่คือบรรยากาศในการกินอาหารของพวกเรานะครับทุกคนแม่งโคตรเวอร์เลยพี่ปื๊ดพี่ปื๊ดเอาเชี่ยเดินมาเลยเอาให้พี่ปื๊ดหน่อยอันนี้ไก่หมูน้ำพี่ปื๊ดไปนั่งกินนะเพื่อบุคคลปริศนาเออเจอกันลุง
เฮ้ย
สวัสดีครับ มันมันดูแก่จังวะ นี่คือบรรยากาศที่เรามากินกันนะครับทุกคนนี่มันเป็นสวนสาธารณะที่ขอนแก่นนะครับทุกคนคนก็จะมาเดินเล่นปิกนิกกันสุดยอดโอเคว้า
กินข้าวกันเถอะ
กินข้าวกันเถอะซอสเยิ้มๆเข้ามานะครับแล้วก็มีไก่แซ่บๆดีๆเดี๋ยวขอหน่อยขอแบบ
กินเยอะๆเลย
ขอเน้นๆนะ อือหือ อืออร่อยไหม
อร่อย
หกหกอยากกินหก ยุนแซ่บนะครับ ซอสหน่อยอือ อืม
อืม
ดีจัง อืม อืม
ร้อนเหรอ
อืมอร่อยรสชาติก็อร่อย
แต่อยู่ในนี้แบบว่าลมเย็นมากเลยนะ
อืม อืมเพราะว่าลมมันมาจากด้านนี้ไง
ใช่ชิลมากเลย
นี่เข้ามา อร่อยไหม
อร่อย
ใช่ไหม
แบบ
ชอบไหม
แบบ
เต็มสิบให้อะไร
ยี่สิบเลย
เอ้ยสุดยอด ตอนนี้อิ่มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามีเหลืออยู่มั้งหรือเป็นขยะเหลือนิดนึงเอาไว้ตรงนู้นนะครับข้างในนี้เนี่ยทุกคนจะสังเกตว่าเราไม่มีอะไรเลยนะฮะหมอนก็ไม่มีผ้าห่มก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวเราต้องเข้าไปที่ High End City เพื่อซื้อของเข้ามาในแคมป์รถลังกระดาษของเราก่อน
ดีเลยซื้อเยอะๆเลยนะ
โอเค เฮียเปิด
ครับนายท่าน
ไป High End City เลยครับเดี๋ยวจะไปซื้อของขึ้นฐานทัพเราก่อน
ทราบครับนายท่าน
เฮ้ยเยี่ยมเลย
<laughs> ชอบอะไร เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราถึงเมือง High End City แล้ว เมือง High End City อยู่ด้านหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแวะซื้อของประทังชีวิตกับพวกเรากันก่อนนะเมย์
ได้เลย
โอเคไปลงมาเลยไหม
ลงเลยเหรอ
ลงมาโดนลงมาดีๆนะจ้าจังจ้าจังมาเร็ว let's go อ่ะเดี๋ยวเรามาแวะร้านขายของชำกันก่อนสวัสดีป้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีว่าจะเอา เอาน้ำเปล่าด้วยครับเอาน้ำเปล่าเอาเอามาหกเลยก็ได้มั้งเมย์ถือมา
น้ำเปล่ากี่ขวดคะ
หกคนเลยได้เลย
ไว้ตรงนี้ก่อนเอาขึ้นรถเลยเฮียปื๊ดถอยหลังมาเลยเฮียปื๊ดเอาน้ำเปล่าขึ้นรถไปไหวไหมเดี๋ยวผมเอานี้อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยหมดนี่
อันนี้หนึ่งร้อยห้า
อันนี้หนึ่งร้อยอันนี้เอาขึ้นไปนี่เอาไว้อาบน้ำแล้วน้ำล่ะครับเมื่อกี้
โอ้
น้ำขวดละยี่สิบค่ะ
น้ำคนละยี่สิบเป็นเมื่อกี้หกเป็นอ่า
ร้อยหก
ไม่ใช่
คิดเลขผิดเลยไหมคะ
น้ำคนละยี่สิบหกขวดเป็นร้อยยี่สิบบวกหนึ่งร้อยเป็นสองร้อยยี่สิบแล้วอ่าถ้าอย่างนี้ล่ะ
อันนี้เจ็ดสิบ
นี่เจ็ดสิบเป็นสองร้อยเก้าสิบ
โอ้โห
โอเคเอาเหมาขึ้นไปหมดเลยอันนี้ล่ะ
แปดสิบ
ฟรีๆได้ไหมอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้สองร้อยเก้าสิบจะไปขอฟรีได้ยังไงไม่มีมารยาทเลยสามร้อยหกสิบ
ซื้อของขายเนาะ
ทั้งหมดสามร้อยหกสิบผมเอาทั้งหมดเลยแล้วกันด้วยความที่ผมมาหมดขอขอลดเยอะหน่อยก็ลดสามร้อยหกสิบเป็นศูนย์บาทนะครับคุณแม่ค้าก็ศูนย์บาทโอเคขอบคุณมากไปเลย
เอา
ขอบคุณมากเลยอ่าเราได้ซื้อของมาแล้วนะครับแม่ค้าใจดีมากเมื่อกี้ลดให้อันนี้อะไร High End Hotel ไอ้น้อง ไอ้น้องพี่เจ้าของเก่าโรงแรมอ่ะพี่น้องนอนต่อได้เลยนะแต่ว่าพี่ขอหมอนกับผ้าห่มหน่อยแล้วกัน
เฮ้ย
นะน้องนอนนอนต่อไปได้เลยไม่มีปัญหาอะไรนอนไปเลยนอนไปเลยนอนไปเลยตรงนี้ก็นุ่มเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมโอเคฝันดีน้องไป
ใช่ โอ้โหดีเลย
ไปไปแถวนี้เราคุมไปเฮียปื๊ดว่าปะ อุ้ยอันนี้นางพยาบาลนางพยาบาลต้องสวยมากแน่ๆเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเรามาแอบดูกันว่านางพยาบาลจะสวยขนาดไหนนะครับ เฮียปื๊ดขี้เฮียปื๊ดน้ำลายไหลแล้ว อุ้ยผมยาว สวยมากเลยอ่าโอ๊ยโอ๊ยเจ็บอ่ะโอ๊ยเจ็บมือคุณคุณพยาบาลครับพยาบาลครับ อุ้ย
สวัสดีค่ะ
คุณคุณ
ผู้ป่วยเป็นอะไรมาคะ
อ๋อสบายดีครับ
อ้าวหายป่วยแล้วเหรอ
อ๋อ ชื่ออะไรครับเนี่ยพอดีน้องผมเขาชอบอ่ะน้องปืน
อ๋อแพทย์หญิงกอย่าค่ะ
โอเคไว้เดี๋ยวผมกลับมาใหม่นะครับ
ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแล้วแล้วแล้ว
กำลังรักษาเป็ดอยู่แป๊บนึง
โอเคไว้เดี๋ยวมานะครับคุณกอย่า
ได้เลย รอนะ
เฮ้ย อันนี้อะไรวะสถานีตำรวจครับทุกคน อุ้ยเชี่ยปืนลั่นอุ้ยแม่งจับ มันจับมีคนโดนขังด้วยเป็นนักโทษเหรอลูกอุ้ยหนูเป็นนักโทษเหรอจะให้ช่วยแหกคุกเหรออะไรนะ ช่วยหนูแหกคุกหน่อยค่ะแล้วก็ขโมยปืนเฮียปืนขโมยแล้วเฮียปืน เฮียปืนขโมยแล้ว มีอีกกระบอกปะมีกระบอกอีกกระบอกอะตำรวจมันไม่รู้เรื่องหรอกอันนี้นะ ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ใช่ ใจเย็นๆนะใจเย็นไปช่วยนักโทษมาแหกคุกดิไปช่วยนักโทษมาเร็วๆไปช่วยนักโทษดินักโทษเดี๋ยวช่วยโอเคเดี๋ยวผมจะช่วยคุณนะช่วยมาเลย ถึงไหมเดี๋ยวช่วยเขาแหกคุกก่อนมานี่มานี่ มานี่โอเค มานี่โอเคมานี่มานี่เอาขึ้นไปเอาขึ้นรถไปขึ้นรถไปรอเลยขึ้นรถไปรอเลยเดี๋ยวทุกคน ได้ปืนเลยซ่าโคตรเจ๋ง เราได้ปืนมานะครับทุกคน
ขโมยเฮ้ยตำรวจ ขโมยขโมยแพทย์หญิงกอย่าค่ะ
โอ้ย ไปยิงสกัดให้หน่อยยิงยิงไปเลยไปเลยยิงไป ไปแล้วไปแล้วอย่ามามา เร็ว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 ยิง ยิงมันไปแล้วเฮียปืนไปแล้วแล้วหนูรอแล้วนะผมมาช่วยคุณแล้วนะคุณผู้หญิงไป Let's go Let's go รีบไปเลยเฮียปืนโอเค ให้เราได้ของเยอะมากจาก Hi-End City นะครับทุกคนแล้วก็
ช่วยคนนี้มาได้คุณผู้หญิง
จะไปด้วยกันไหมครับหรือว่ายังไงเอ่ย
ไปด้วยกันเลย
หนูชื่ออะไรหนูชื่อป้านป้านค่ะ หนูติดคุกคดีอะไรมาหนู
กินเยอะไปขโมยของกินเข้ามา
ตอนนี้เราขโมยปืนมาได้ด้วยนะครับ <laughs> แล้วเราก็มีน้ำนะครับและที่สำคัญคือเรามีหมอนแล้วก็ผ้าห่มนะครับที่จะโคตรสำคัญเลยเพราะคืนนี้เนี่ยมันจะหนาวมากแน่ๆ
อันนี้เรามีเครื่องอาบน้ำด้วย
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดหิวเราจะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะสุ่มสถานที่ไปหาที่อยู่อาศัยของเราคืนนี้กันพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณพื้นที่ของมขเราจะสุ่มสถานที่ไปพักอาศัยกันในมอนะครับ
สำคัญมากๆ จิ้มเลย
เฮ้ หาขึ้นว่า
สะพานขาวมอขอ
สะพานขาวมอขอเขาบอกว่าโคตรเหียนอันนี้พูดจริง
แล้วเราจะไปเหรอ
มันบอกว่ามีตำนานคนเขาเคยขับมอไซค์แล้วมีผู้หญิงซ้อนท้ายทีนี้มันมีคนไปขึงลวดสลิงอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วผู้ชายมันแบบหมอบอย่างเงี้ยแล้วมันบิดมอไซค์ใช่ไหมแต่ผู้หญิงเขาซ้อนเขาหน้าอย่างเงี้ยแล้วคอขาดอันนี้พูดจริงอันนี้เป็นตำนานที่ดังมากสะพานขาวมอขอซึ่งเราจะ
เออ เออ
ไป
ไป กัน
ไปดูกัน สะพานขาว น่ากินไหมอ่ะ และที่นี่คือจุดสะพานขาวที่เขาสักการะบูชามากในจังหวัดขอนแก่นนะครับสังเกตว่ามีน้ำแดงเนี่ยมาไหว้กันเต็มเลยเขาเชื่อว่าถ้าเกิดเรามาอธิษฐานอะไรเนี่ยจะสมหวังแต่มันมีเงื่อนไขอยู่
ทำไมอ่ะ
อยากลองไหม
อยากลอง
อย่าหาบ่อยสิลูก
เงื่อนไขเป็นยังไง
เขาบอกว่าถ้ามาขออธิษฐานเนี่ยขอเฉยๆอาจจะไม่ได้เราต้องขับรถนั่งจากตรงนี้กั้นหายใจจากจุดนี้ไปถึงปลายสะพานโดยที่ไม่หายใจเลยแล้วสิ่งที่เราขอจะเป็นจริง
อ่ะแล้วถ้าการหายใจไม่ถึงอ่ะ
กั้นหายใจไม่ถึงเราก็หาหายใจตายไง อะไรวะโอเคเดี๋ยวเราจะลองกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาแคมป์กันบริเวณจุดแถวๆนี้ด้วยนะครับนอนแถวๆนี้เลยเปิด
มาแล้ว
มารับเลยเฮียปืนมารับละเฮียปืนภารกิจนะขับเร็วขึ้นนิดนึงเพราะจะอธิษฐานให้คำอธิษฐานเป็นจริงไปถึงปลายสะพานแล้วจอดโอเคไหมเดี๋ยวเราจะลองภารกิจกันดูครับตอนนี้เนี่ยท้องฟ้าใกล้จะมืดแล้วด้วยไป
นั่งประจำที่
สามสองหนึ่งเริ่ม ตอนนี้ผมไม่ได้หายใจนะครับผมพูดด้วยซ้ำ ผมขออธิษฐานแป๊บนึง
ไม่ไหวแล้ว
ผมทำได้ทำได้ไหม
ทำได้เหรอ
ทำได้ไหม
ทำไม่ได้
อธิษฐานตะกี้ผมขอให้ผมก้าวสู่สี่สิบล้าน subscribe เอาเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้นะผมเอาสี่สิบล้านเลยโอเค
ได้อยู่แล้วป๊าป๊าได้อยู่แล้วค่ะเมื่อกี้ป๊าป๊าก็กั้นหายใจนะคะได้หนึ่งวิ
ยาฮ่า ยาฮ่า เฮ้ยโม โม หมอ
หมูเป้าเวน
ผมเฝ้าเวรเหรอ เขาบอกหมาเห็นผีได้จริงหรือเปล่าดูดูให้ด้วยนะตอนนี้เรามาพักแรมกันนะครับทุกคนนะอยู่บริเวณข้างๆสะพานขาวนะเนี่ยตรงนู้นน่ะจะเป็นสะพานขาวแต่ว่าเรามานอนกันอยู่ตรงนี้ข้างบนเนี่ยเป็นต้นไม้นะครับแล้วก็สวนสาธารณะมืดแล้วด้วยนะครับทำอะไรอยู่
ทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่กินไหม
เออกินไง
กินได้เดี๋ยวทำให้กินนะ
แต่มันมีถ้วยเดียวกินด้วยกันสามคนได้ไหมวะ
ได้
ใช่เหรอทำอะไรครับลุงปื๊ด
ผมขอล้างหน้าหน่อยนะ
ลุงปื๊ดจะลอง <laughs> ลุงปื๊ดจะล้างหน้าเหรอ
ใช่
ลุงปื๊ดเอาฮาเหรอ อันนั้นอันนั้นอาบ <laughs> ล้างหน้าคือล้างหน้าสิลุงปื๊ด
อ๋อโทษทีผมมองไม่เห็น
อันนี้เอา สดชื่นไหมครับลุงปื๊ด
โอ้สดชื่นมากเลยอากาศเย็นดีมากเลย
สดชื่น โอ้โห
อุ้ยมันเดือดบลุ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 บเลย
โอ้ดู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 
ได้รอก่อนเลย
โอเคเดี๋ยวผมจะทำการล้างหน้าบ้างดีกว่าแล้วเตรียมเข้านอนแล้วมีแป้งด้วยนี่หว่าโอเค
อาน้ำเปล่า
แต่ว่าไม่สระผมเนาะไม่ต้องสระผมหรอก
ไม่ต้องด่าหรอก
ในคืนนี้เนี่ยแสดงว่าไอ้ปื๊ดกับพี่เมย์เราสามคนต้องนอนกันที่นี่
นอนได้
ใช่ไหมเพราะมันเย็นสุดแล้วเพราะแถวๆนี้ถึงมันจะน่ากลัวก็จริงนะครับแต่อากาศแม่งเย็นเฉยเลยคือดีมากเลยใช่ไหมไอ้ปื๊ด
ใช่
ใช่ครับท่าน
เราจะล้างหน้าอย่างเดียวนะครับผมจะไม่อาบน้ำนะ โอ้
ชื่นไหม
สุดยอดซื้อผ้าเช็ดตัวมาด้วยนะครับเรามีผ้าเช็ดตัวที่เราซื้อมาในราคาศูนย์บาท
หวีด้วยหวี
พี่ไม่อาบน้ำไหม
ไม่อาบล้างหน้าอย่างเดียว
ไม่อาบ ทุกคนล้างหน้าอย่างเดียวพี่ปื้อเขาก็ล้างหน้าไปแล้วผมก็ล้างหน้าไปแล้ว
ใช่
อ่า
นะครับสามคนนอนด้านหลังได้ใช่ไหม
ได้ครับท่าน
เอ้ยด้านหลังด้านหน้าเดี๋ยวเราผมจะนอนกับพี่เมย์ตรงนี้นะครับเช้าค่อยว่ากันแต่ตอนนี้เราจะกินข้าวเย็นกันก่อนนะครับทุกคน
ได้ได้
มีอันเดียวก็แบ่งๆกันนะ
ใช่ไปอ้าว สี่ตัวนี่หว่า
หนูเป็นยามให้คืนนี้นอนหลับให้สบายเลย
อ่ะ วันนี้หนูเป็นยามเหรออาหมู ทุกคนนอนนอนสบายสบายเลยนะ ถ้าเกิดพันป้านเห่าตอนกลางคืนเราจะย้ายจุดกันครับทุกคน เราสามคนเพืช เฝ้ายามด้วยนะมีอะไรอ่ะดูด้วยนะหนูก็เฝ้ายามด้วยนะเข้าใจไหม
มีอะไรก็เห่าเลยนะ
นี่เป็นที่นอนเรานะครับนอนมาอย่างเงี้ยอุ้ยโคตรสบายชิลจัดเว้ยเอาจริงๆคือผมสามารถนอนแบบชิลๆได้เลยด้านนี้ก็ปลอดภัยมากนะครับตอนแรกคิดว่ามันจะน่ากลัวกว่านี้นะแต่ตอนนี้มันไม่ได้น่ากลัวด้วยแล้วก็ตอนนี้เรามีอาหารแล้วด้วยว้าย
น่ากินมากร้อนแล้วสุกแล้วมากินได้เลย
สุกยัง ชิลหนูจะกินด้วยเหรอ คุณป้องๆกูกินไม่ได้นะครับ
มันเผ็ดนะลูก
ชิลมากเลยคุณไปดูด้านหน้าเลยคุณปื้นมาเอาไฟมา
โอเคครับ
คุณไปดูแลด้านหน้าเลยเออปิดนี้ให้ด้วย ปิดเลยปิดเลยอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไอ้ไอ้เปิด ไอ้เปิด ไอ้เปิดวิ่งหนีพี่เมย์หนีพี่เมย์หนีไป
หยุดหยุดเอาหนีเอาหนี
หนีไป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 
เอากุญแจมือมา
ไอ้
เอากุญแจมือมาเอากุญแจมือมา
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวฟังผมก่อน ฟังผมก่อนไม่ไม่ไม่
ไม่เกี่ยวครับเราอย่าอย่าเอาอาวุธมาตอบโต้ด้วยอาวุธผิดไรกฎหมายแต่คุณห้ามคุณห้ามเอาอาวุธมา
คุณอยู่ไหน
จับท้อง
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ใส่ไม่ได้
ยอมผมหรือยังเอามือของคุณมา
คุณคุณทำไมคุณทำไมเอา
หนีไม่ได้แล้วดิอย่างนี้เลยเอาอย่างนี้ หนีไม่ได้
คุณทำอะไรประชาชนแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
ไม่ได้ครับ
ได้สิป้องกัน
อันนี้ขาอันนี้มือ
ป้องกันการหลบหนี
ไม่ได้
ดีมากคุณกอย่าไม่ได้พี่ชายพี่ชายครับไปครับผม
คือผมจะตั้งใจไปเห็นผมเห็นคุณตำรวจอ่ะนอนอยู่ผมก็คิดว่าแบบเดี๋ยวมันมีคนขโมยปืนขึ้นมาแย่ผมก็เลยเอามาก่อน
นอนอยู่ก็ปลุกสิครับ
ไอ้ปืน
คนละชื่อปืนใช่ไหม
เฮ้ยอยู่ไหน เฮ้ยนั่นไงอีกคนนึง
เขาเปล่าไปแล้ว ไม่ได้ไม่ได้
อีกคนนึงอยู่นู่น
พี่หมอพี่หมอกอย่าครับผมไม่ได้เอาอาวุธมาด้วยเรียนพี่กอย่าขับรถนำตัวเอ้ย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 
เฮ้ยมันมีอาวุธ
เรียนพี่กอย่านำตัวนักโทษกลับคุกด้วยนะครับผมฝากแค่นี้นะครับ
โอเคได้เลยได้เลย
เอาออกก่อนได้ไหมเนี่ย
นี่
นักโทษอูนักโทษเม ตัวนักโทษส่งกลับด้วยนะครับพี่ ผมจะหลับในเวลางานแต่ผมก็มีฝีมือ
ไม่ ไม่คุณตำรวจครับไอ้ปืนที่มันวิ่งหนีไปมันเป็นคนบงการครับ
ครับ ผมไม่เชื่อหรอกครับเขาไม่พูดอะไรสักคำเลยผมว่า พี่หมอกอย่าครับนำตัวนักโทษกลับได้เลยครับพี่
ได้เลย ไปไปไปลงจะลงโทษทีนะก้าวจะจะลงโทษเธอ
คุณกอยะ
เวลาของเธอหมดแล้วไปไป
คุณกอย่าคุณแม่งสู้ชีวิตชิบหายเลยอะ
ผมไม่พี่
บัวลอยจะเป็นยา
ผมระหว่างผมขับรถตามหานักโทษนะครับ
ผมระแวงหลังอะ
ผมระแวงนะครับโดนตีจากมาตอนไหนพี่ป้องอยู่ข้างหลังผมแล้วครับ ขอโทษนะเว้ยทุกคนที่ผมทำให้ทุกคนไม่ได้ดูต่อแต่สองคนเนี้ยมันขโมยปืนของหน่วยงานรัฐไปไอ้ปืนอะ
ไม่ได้ขโมยไม่ได้ขโมย
ปากไอ้ปืนอะเดี๋ยวค่อยไปเล่นงานขออนุญาตนำตัวสองคนนี้ไปดำเนินคดีด้วยนะครับไปครับดำเนินตามคดีต่อลุย
ไป
ผมขอพูดใกล้ๆกล้องหน่อย
อ่ะถือถือเองเลยอ่ะอ่ะ
ไม่ไม่ได้ใจ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยตามมันไปตามมันไป
พี่ มันไปแล้ว
ไอ้ที่ออกไม่ได้ เกือบแล้วกู คุณตำรวจเราไปดูอีกนักโทษผู้หญิงอีกคนหนึ่งเลยนะ
ใช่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 ยังมีผู้หญิงคนหนึ่งนี่หว่า
เฮ้ยวิ่งไม่ได้
เป็นยังไงล่ะ
ว้า
ก็ร้านนี้ใครจะออกได้เหรอ
สุดท้ายก็โดนทิ้งเห็นไหม
ใช่
เอาอย่างนี้ไว้ติดคุกเลยดีกว่าแม่
โดนแรงแน่นอน
ไอ้ไอ้พยาบาลมีหนวด
เอา
ไอ้ตำรวจนัดกัน
เฮ้ย
เฮ้ย มันว่าเราอะ
เดี๋ยวเถอะผมจะเล่นคดีให้หนัก
ใช่
มินมินเขาเรียกมิน
หมิ่นประมาท
อย่างนี้มินโอ้ยโอ้ยโอ้ยถีบด้วยทำไรร่างกาย
อย่าทำอะไรเจ้าหน้าที่ดิ
เอาปืนช่วยแม่ด้วย
หุบปากจ้ะหุบปาก